สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิสานะคะ วันนี้ลิสาจะพามารู้จัก 5 สินเชื่อกู้ผ่านแอปพลิเคชันเอง ซึ่งเป็นสินเชื่อที่อยู่ในลำดับ top ของปี 2022 นี้ หรือปี 2565 นี้นั่นเอง อันแรกนะคะที่ลิสาจะพาไปดูเป็นสินเชื่อยืมก่อนจ่ายทีหลัง สินเชื่อตัวนี้นะคะเป็นสินเชื่อของ True Money Wallet สินเชื่อ True เนี่ยนะคะเป็นสินเชื่อที่คุณสามารถกู้ง่ายอนุมัติเร็ว แล้วก็เป็นสินเชื่อที่คุณสามารถกู้ได้สูงสุดถึง 10,000 บาทเลยทีเดียว โดยที่อัตราดอกเบี้ยนี่อยู่ที่ 24% ส่วนระยะเวลาในการผ่อนนี่นะคะก็อยู่ที่ 12 เดือนนั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะไปกู้นะสินเชื่อของ True Money Wallet เนี่ยคุณก็สามารถใช้เพียงแค่บัตรประชาชนเท่านั้นคุณก็สามารถไปสมัครสินเชื่อของ True Money ได้นั่นเองค่ะ ตัวที่ 2 เป็นสินเชื่อที่ผ่านแอปพลิเคชันเรียกว่า Line BK Line นี่นะคะก็คือ Line ที่เราใช้แชทกันอยู่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็เป็น Line สินเชื่อแอปผ่าน Line ตัวเนี้ยก็คืออันเดียวกันที่เขาปล่อยกู้ เงินให้ด้วยนะคะโดยเขาให้วงเงินกู้เนี่ยสูงสุดถึง 5 เท่าของ Line ได้เลยทีเดียว ทีนี้นะคะถ้าคุณต้องการไปกู้นะคุณสามารถกู้ได้ทุกอาชีพปลอดภัยไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ซึ่งถ้าคุณมีรายได้นะตั้งแต่ 7,000 บาทขึ้นไป คุณก็สามารถกู้ได้ ระยะเวลาในการกู้ที่เขาให้นี่ก็อยู่ที่ 12 ถึง 60 เดือน ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะคะก็อยู่ที่ 18 ถึง 25% ต่อปีนั่นเองค่ะ ส่วนสินเชื่อตัวที่ 3 ที่กู้ผ่านแอปพลิเคชันที่ลิสาจะเล่าให้ฟังนี้นะคะเป็นสินเชื่อที่เรียกว่าสินเชื่อเมืองไทยแคปิตอลสินเชื่อเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยเป็นสินเชื่อที่กู้ผ่านทางออนไลน์เหมือนกัน แล้วก็เป็นสินเชื่อที่ไม่เช็คบูโร ไม่ใช้หลักประกัน ให้วงเงินสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10,000 บาท เป็นสินเชื่อที่กู้ง่ายแล้วก็ดีตรงที่ว่ากู้ได้ทุกอาชีพ แล้วก็ถ้าในกรณีเนี่ยเป็นคนแม้ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีรายได้น้อย หรือรายได้ไม่แน่นอน คุณก็สามารถใช้บริการสินเชื่อของเมืองไทยแคปิตอลได้ เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวไปขอสินเชื่อนั่นเอง ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยเขาก็ให้สูงสุดถึง 24 เดือนเลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นเนี่ยสินเชื่อตัวนี้ก็จะเป็นสินเชื่อที่เหมาะแก่คนที่มีรายได้น้อยนั่นเอง เป็นสินเชื่อเงินกู้ที่ถูกกฎหมายอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สินเชื่อแอปพลิเคชันตัวที่ 4 ที่ลิสาจะคุยให้ฟังเรียกว่าสินเชื่อ Shopee S Easy Cash นะคะสินเชื่อตัวนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อของ Shopee แอปพลิเคชัน Shopee นั่นเอง ซึ่งไม่ต้องการหลักประกันใดๆ คุณไม่ต้องใช้หลักประกันเลย เพียงแค่คุณนะคะเป็นคนที่ชอบใช้แอปพลิเคชันของ Shopee เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะสมัครได้ทันที ได้เงินไวแล้วก็อนุมัติเร็วด้วย ฉะนั้นนะคะถ้าเราเป็นคนใช้ Shopee อยู่แล้วเป็นประจำเนี่ยคุณนะจะเหมาะกับสินเชื่อของ Shopee ตัวนี้มาก เพราะว่าเป็นสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยอยู่ที่ ไม่เกิน 25% แล้วก็เขานะคะให้การผ่อนชำระสูงสุดนานถึง 12 เดือนนั่นเอง ฉะนั้นนะคะถ้าใครเป็นขาประจำของ Shopee สินเชื่อของ Shopee ตัวนี้เนี่ยคุณไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลย และแล้วเราก็มาถึงสินเชื่อตัวสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้เราไม่พูดถึงก็คงไม่ได้แน่ สินเชื่อที่ลิสาหมายถึงก็คือสินเชื่อ Cash Joy นั่นเอง สินเชื่อ Cash Joy เป็นสินเชื่อที่ติด1ใน 5 ที่ลิสาเลือกมาเพราะว่า 1 เขานะคะไม่ใช้หลักประกันเหมือนกัน แล้วก็เป็นสินเชื่อที่เป็นอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกด้วย แล้วก็เป็นสินเชื่อที่ให้ระยะเวลาการผ่อนเนี่ยนานถึง 60 เดือนเลยทีเดียวทีนี้นะคะสินเชื่อของ Cash Joy เนี่ยก็เป็นสินเชื่อที่อยู่ภายใต้การควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นสินเชื่อที่สมัครง่ายอนุมัติไวแล้วก็ให้นะคะวงเงินสูงสุดถึง 5 เท่าของรายได้ ฉะนั้นสินเชื่อ Cash Joy จะเป็นสินเชื่อที่คุณไม่ควรพลาดเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังขอให้ทุกคนโชคดีในการกู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ